อ้วนบอกว่าสวยดูสิครับ ดูนี่ดู โอ้ยสวยมากๆรวงใหญ่ รวงใหญ่ใสติ้งเลยเม็ด น้ำหนักดีมากครับ น่าจะเลยนี่เริ่มก้มนะฮะรวงนี่เริ่มก้มดูสิครับ โอ้โหพี่น้องดูนี่ฮะ โอ้โหสวยจริงๆ นี่คือ5451นะครับที่ใช้เรดลาวา ฉีดด้วยกิ่งทองนาโนเอนไซม์บวกไทม์สปีดของลุงอนันต์โพมณี โอ้ยบรรยายไม่ถูกครับสวยมาก
ที่สำคัญไม่มีเคมี
และที่สำคัญลุงอนันต์บอกว่าไม่ได้ฉีด
ไม่ได้ใส่ปุ๋ย
สารเคมีใดๆที่จะฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนเพราะว่าแมลงไม่เข้ามากวนเลยนะครับแปลงนี้ ชาวนาคืออนันต์โพมณีไม่ได้ฉีดเลยนะครับไม่ได้ใช้ยาสารเคมีใดๆทั้งสิ้น
ปุ๋ยเคมีก็ยัง
ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้หว่านไม่ได้บวกครับใช้ใบหยกและเรดลาวาก็คือแร่ธาตุภูเขาไฟของเรานะครับ ใช้กิ่งทองนาโนเอนไซม์บวกกับไทม์สปีดโอ้โหพี่น้องครับดูตากดอกกำลังออก ดูครับดูครับ อุ้ย